ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2564 ครับวันนี้ผมจะมา ติดตามพอเจริญพัฒนา ของคุณไพโรจน์จัดหนักครับวันนี้ครับมาเกี่ยวข้าวของไอ้ท่านสุทินครับ เกี่ยวข้าวบาเล่ครับวันนี้ครับ รถเกี่ยวข้าวเสียล้อบ้านเขืองครับ ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปติดตามชมเลยครับผม พร้อมทีมงานหาหนูด้วยครับว่าจะมีหนูไหมเอ่ย เรามาดูกันครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะครับผม ไปครับไปชมรถพอเจริญพัฒนา ของคุณไพโรจน์ต่อครับ ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าก้อนคำพูดตกภาษาไทยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ขอให้พูดภาษาไทยฟังชัดฟังรู้เรื่องก็โอเคครับ ได้แล้วตัวหนึ่ง เซลซิ่งได้แล้วตัวหนึ่งหมู ครับชมรถเกี่ยวข้าวไปเรื่อยๆนะครับผม ครับบางทีก็ดูรถเกี่ยวข้าวใหม่บ้างเก่าบ้างครับ มาครับ มาดูการเอาข้าวขึ้นรถ6 ล้อครับพอเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดด้วยนะครับผม เผื่อก้อนคำลงคลิปมาใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้รู้ครับ เผื่อพี่น้องท่านไหนชอบรถเกี่ยวข้าวครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากพี่น้องไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าพอเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม